แป้งก่อนนะ อย่าเพิ่งจับนะมันจะติดมือนะ เออมันจะติดมือนะอย่าเพิ่งจับนะ
บ่จับนี่แล้วนี่แหละ ต้นดีดอีกแล้ว
เนี่ยมือ
มาใครแป้งนะแป้งไหม ติดให้มันติดให้ไหมเนี่ยมันติดให้ไหมเนี่ย
ออกก่อน มาก่อนนะลุงนะ
เอารีข้างนอกรีข้างนอก เออรีตรงนั้นเลย เอา รุดละบาดนี้แล้ว
อันนี้
มาแล้วปูทอดไม่ทัน
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เอาแน่เลย เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ
รอนี่ไงกำลังรอ
รออยู่นะลิต้าลิจ่ายตังค์
โอ้พี่ชายใหญ่ๆพี่ชายหรือน้องชายนี่
นี่ของเด็กนะถุงหนึ่งใช่ไหม
จ้าจ้าเดี๋ยวไปให้เด็กคนนั้น
ให้กี่ตัว
ให้ห้าหกตัว
ลุงจ๋า
เดี๋ยวให้ตังค์ไว้แล้ว
นี่ลูกสาว
โอ้ หวัดดีลูกหวัดดี
สวยไหม
สวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
สวยเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะกำลังปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊ก
ปูลม
ไม่มี number ให้เรียกเอานะ
แม่จะเอาลิต้าไว้นี่ไหม อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปเองค่ะ
ของยายอันไหน
ใจร้อน
อะไรเนี่ยอ๋อยายใช่สูงใหญ่อ่ะนี่แหละนี่แหละ
นี่บอก ใช่ไหม ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ไงไม่มี
นี่ค่ะน้องไปก่อน นี่ยังไม่ขายเลย อันนี้ยังขายอยู่เลย ใช่ใช่ เดี๋ยวด้วย ไปลูกนี้ใส่แล้วเอาไปให้เด็กคนนั้นก่อน เอาใส่
กี่ตัว
ห้าหกตัวให้เขาไปหกตัวเลยเด็กคนนั้นน่ะให้ตังค์มาแล้ว
ตกย่อย บอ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 
สาธุค่ะ
โอ้ยแม่ตก
มาลักเทียก่อน
อันหนู
นะกิ้งกิ้ง นะ ทำเป็นเส้นทำเป็นเส้นทำเป็นเส้นเหมือนที่พ่อพาทำนะ ดึงออกมาเป็นเส้นดึงเป็นเส้นเส้นยาวๆว้ายจะดึงอย่าดึงแรงสิลูกอย่าดึงแรง ทุบทีนี้ทุบ โอ้ย ทุบใกล้ๆทีอย่าทุบแรงดิเอาไม้รีดเอาไม้รีดเอาไม้รีด เอาไม้นี่รีด รีด ไม้รีดนะ แล้วน้ำแปะนะ เอาน้ำแปะเหรอเอาน้ำแปะเอา น้ำแปะ ไม่ให้ทำด้วยก็ไม่ได้ไม่ยอม เอาน้ำแปะใช่ไหมเอาแปะยังไง แปะยังไง แปะแล้วทำยังไง เดี๋ยวพ่อตัดให้ก่อน พ่อตัดให้ก่อนนะ เอาแปะ ประกบเป็นยังไงประกบแบบไหน อ๋อ ประกบสิก็ประกบอย่างนี้สิลูก นะครับตอนเราตัดเส้นแป้งนะครับ แล้วก็ตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มาอย่างนี้นะครับ นะครับ ออกมาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้ก็ เราจับอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ ก็ดึงเป็นเส้นอย่างนี้ออกมาให้มันเสมอกันนะครับแล้วก็โรยแป้งผง นี่นะครับ พอโรยแป้งผงแล้วก็กลับลงนะครับ นะครับ กลับลงนะครับ กลับลงแล้วก็ทุบนะครับ แล้วก็เคลื่อนนะครับเคลื่อนนะครับ มือสอดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเคลื่อนไปหาแป้งผงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกระดานนะครับ นี่นะครับ นะครับ ครับมาดูวิธีตัดแป้งนะครับมาทำเป็นตัวๆนะครับ เต็มเลย นะครับ เป็นเส้นอย่างนี้นะครับทำให้เป็นเส้นเสมอกันอย่างนี้นะครับ เราคว่ำลงนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ตบอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าแป้งมันยังหนืดอยู่นะครับถ้าแป้งอยู่ในกระดานยังหนืดอยู่ก็พักต่อนะครับ พักให้อยู่ในกระดานต่ออีกนะครับ อันนี้ยังอยากหนืดอยู่นะครับ ถ้ามันหนืดถ้ารู้ว่ามันหนืดเราก็พักไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดมาทำนะครับ ปลาเราจะขึ้นไม่สวยนะครับ นี่นะครับ เคลื่อนนะครับพอเราทำทีนึงเราก็เคลื่อนอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ติดกระดานนะครับ เคลื่อนมาหาแป้งนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไม้คลึงอย่างนี้นะครับให้เสมอกัน ครับ นี่นะครับ พอทำเสร็จนี่ก็เคลื่อนนี้นะครับเคลื่อนอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะตัดนะครับ ตัดทางนู้นมาหรือตัดทางนี้ไปก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ หรือจะตัดทางนี้ ไปก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ ให้เสมอกันนะครับ นะครับ ตัดเลยทีนี้ครับแปะน้ำนะครับแปะข้ามนะครับ จุ่มข้างหนึ่งแปะให้ได้2ตัวนะครับ ข้ามอย่างนี้นะครับ ข้ามนี้นะครับเห็นไหมครับ จุ่มข้างหนึ่งได้2ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางอย่างนี้นะครับข้าม นี้นะครับ นะครับ ตอนแปะนะครับ ก็เอาตัวที่ไม่แปะน้ำนะครับ มา แล้วก็กดตรงน้ำนะครับตรงที่เราแปะน้ำแล้วกด อย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ กดตรงที่เรา แปะน้ำนะครับ
อ่ะสอบเสร็จเอาขึ้นไปกินค่ะเพิ่มน้ำ ได้พอมึงไปตัด
<laughs> แหลมคนน้ำมันแหลมคนน้ำมัน
ยังวะ
แหลมคนน้ำมัน
โอ้ มันหัวคน
แบบนี้นะครับพอแปะเสร็จก็รีบมาลงเลยนะครับ นี่นะครับพอลง ปาท่องโก๋หมดแล้วก็เราก็ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับลงปาท่องโก๋หมดแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ
มีข้างร้านนี้หรือร้านเรายืนจุ้มกันเลย
แล้วหายพลทุงก็ได้ นี่นะครับ
เอ้ยยังอ่ะ
ถ้าเกิดว่าปาท่องโก๋เราเต็มกระทะนะครับเราก็เร่งไฟเต็มที่เลยนะครับถ้าปาท่องโก๋เราไม่เต็มนะครับเราก็ ไม่ต้องขึ้นไฟเต็มนะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดไฟแล้วแต่ปลาเราน้อยเรามากนะครับถ้าปลามาก
ลงไปไปลงไปไหน
ถ้าปลาเราเต็มกระทะเราก็ขึ้นเต็มเลยนะครับ
ไปไหนนะ
นี่นะครับ
ไปทางไหน เอาไม้คีบอยู่นี่อยู่นี่
นี่นะครับ
อยู่นี่มันอยู่นี่ก็มีมานี่มา ไม้คีบเนี่ยอยู่นี่
นะครับ
มา ไม้คีบอยู่นี่ มาเร็ว นี่ไงไม้คีบนี่นี่ นี่
นะครับ
นี่น้อย
ไปประมาณนี้นะครับ160 170แล้วนะครับเพราะว่าถ้าปลาเราเยอะเราก็เอาความร้อนเราก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับแล้วแต่ว่าปลาเรามีน้อยมีมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ จะได้ทำคลิปจะได้
เป็นกำลังใจในการทำคลิป
ลงคลิปใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ
อ้าว อันนี้ตัวใดนี่พอมันตัวไหน
นะครับ
พักเดียว
นะครับถ้าเกิดปลาเราเยอะนะครับเราก็ ไฟเต็มที่เลยนะครับ เราใช้แก๊สแบบนี้นะครับจะง่ายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่นะครับ เราขึ้นเราลงนี้เลยนะครับ
ปิดมือนี่เนี่ยตัวนี้คีบ
ถ้าเราปลาขึ้นเราก็ลงไฟนะครับถ้าเกิดเราปลาขึ้นเราก็ลงไฟนะครับ แต่ถ้า เราปลาลงเราก็ลงไฟนะครับเมื่อปลาลงหมดเราก็ขึ้นไฟนะครับ นะครับ ปลาจะแบบนี้นะครับ
ยังคน ท้ายคลิปยังมันก็หอม
โอเคนะครับ ใช้ไม้ขึงนะครับใช้ไม้ขึงนะครับแป้งจะได้เสมอกันนะครับ แป้งจะได้เสมอกันนะครับ ถ้าตรงไหน มันหนาเราก็กดลงกดไม้ขึงลงอย่างนี้ครับ จะได้เสมอกันนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าตรงไหนมันหนาเราก็ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงอย่างนี้เราจับดูว่าตรงไหนมันหนาแล้วก็ นะครับ เราแบบไหนก็ได้นะครับเราโค้งยังไงก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นได้นะครับ นะครับ นี่นะครับพอลงปลาหมดแล้วก็ เราก็ขึ้นไฟนะครับ พอลงปลาหมดแล้วก็ขึ้นไฟนะครับ นี่ขึ้นไฟนี้ครับถ้าเกิดปลาน้อยเราก็ไม่ต้องขึ้นเต็มนะครับ ถ้าปลาเต็มกระทะเราค่อยขึ้นเต็มนะครับ นะครับ นี่ปลาน้อยนะครับเราก็ ไม่ต้องเร่งไฟเต็มนะครับ ดูประกบนะครับ ประกบก็ คน ประกบข้าง ประกบแล้วกดตรงกลางนะครับ แป้งประมาณนี้นะจับแป้งจับอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับ จะดึงอย่างนี้นะครับ นี่ครับจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับตรงกลางนี้นะครับดึงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ กดตรงกลางนี้นะครับ นี่นะครับ